รู้เลยว่าต้องเป็นของหม่าม้านะคะ
ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิค่ะ
โอ้เกี๊ยมอีนะคะ กับหมี่ป๊อนะคะ ขมมากเลยโอ้โหใหญ่มากอ่ะ อร่อย หม่าม้าสอยทุกบูธ Good morning
Morning จ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตรอกหม้อ ใช่แล้วค่ะ ตลาดอะไรคะ ตลาดตรอกหม้อค่ะ วันนี้ก็ผู้นำทัวร์ก็มีน้องแม็กซ์ มีน้องพร มีน้องเบรี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปชมตลาดกันนะคะมาม่ารู้เปล่าว่าในตลาดในกรุงเทพเนี่ยมีกี่ที่
อ่ะฮะ ไม่ทราบค่ะ
ลูกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ลูกก็เลยคิดว่าเราจะพาเที่ยวพาทัวร์ตลาดทุกที่
ดีจ้า
อันนี้ใบอะไรอะคะ อันนี้ใบอะไรอะคะ อันนี้ใบกระท่อมเหรอคะ นี่แล้วก็พาชมบูธของตลาดนะคะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะ นี่มาแล้วดูนี่ อันนี้เป็นมะพร้าวลูกเล็ก มีผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ของเขาไม่เปิดไง
ค่ะ นี่เลย ขนมเยอะแยะเลยนะคะขนมถ้วย อันนี้ข้าวแกง มีกระเพาะปลาขอโทษนะคะ มีปูด้วยนะคะ มีแกะปู โอ้โห ตลาดตรอกหม้อนี่อาหารเยอะมากๆเลยนะคะอุ้ยมีเกี๊ยวหมี่โบราณด้วย
เอาเกี๊ยวอีค่ะ
นี่ค่ะ
เอา2ชุดค่ะ
มาแพ้ทางอันนี้เลยนะคะ เกี๊ยมอีนะคะ กับหมี่ป๊อนะคะ
อันนี้น้ำซุปผมไม่มีชูรสเลยครับพี่
โอเค
รับรองเลยครับ
เอาปอเปี๊ยะสดด้วยนะคะ
ปอเปี๊ยะสด
เอากี่กล่องคะ
เอาหนึ่งกล่องค่ะ
เอา1 กล่องก็พอค่ะ
ตอนนี้เดินมาไม่ทันไรนะคะ เราก็ได้ซื้อเกี๊ยวหมี่แล้ว แล้วตอนนี้ก็แวะซื้อปอเปี๊ยะสดนะคะ ที่นี่อาหารเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนที่นี่ก็น่ารักใจดีพูดจาดีมากๆเลยค่ะ มาซื้ออะไรจ๊ะ
กระเพาะปลาจ้า
ของโปรดหมาม้าเลยนะ
แม็กเอาไหม
ไม่เอา วันนี้ครึกครื้นมากเลย
เสาร์อาทิตย์จะครึกครื้นคนเยอะ
ดีค่ะ
กะทิใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ถูกใจนางมาซื้ออะไรจ๊ะ
ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิค่ะ
โอ้โห นี่ของโปรดเลยคนนี้สายหวานนะคะ
ของโปรด
นี่
อันนี้ทำเองเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ 30จ้า
อ๋อ แล้วตรงนี้คุณไม่ได้อยู่เพราะว่าวันนี้เราใช้มาเยอะแล้วไง
แกงส้มนะคะอาม่าเปิดมากี่ปีแล้วคะที่นี่
20 กว่าแล้ว
20 กว่าปีแล้ว ตอนนี้คือเดินมาประมาณ 20 เมตรนะคะ ถุงเต็มแล้วอาม่าสอยทุกบูธ <laughs> แล้วคนนี้เขาสายหวานนะคะ ก็โดนไป อุ๊ย ต้องโดนอันนี้ อ้าว ซื้อเลย อันนี้คือ
จีนครับ
ขนมถ้วยจีนนะคะ
ต่างกันยังไง
น้ำตาลฉ่ำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
รู้เลยว่าต้องเป็นของหม่าม้านะคะ ไหนเล่าให้ฟังซิทำไมถึงชอบขนมใช้เถากล้วย
สมัยก่อนเคยอยู่แถวหน้าบ้าน แล้วเขาก็ทอด แล้วเขาอร่อยมาก
อ๋อคือเอาลูกจำได้แล้ว คืออยู่ในรถเข็น แม็กจำได้นะเมื่อก่อนเนี่ยหน้าบ้านของอาม่าเนี่ยจะเป็นเหมือนอาตีขี่มอไซค์แล้วเป็นเหมือนรถพ่วงมาแล้วก็มาผัดหน้าบ้านเลยอาม่าก็เลยชอบทีนี้เนี่ยมาเจอที่ตลาดนี้นี่สอยเลยทันที
ใช่ สอยทันที
นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าไปในโซนเป็นเหมือนตลาดขายของสดเป็นปลานะคะ อันนี้เราชอบมากเลยเพราะปลาที่นี่คุณภาพเขาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ ห่อหมกก็มาเอาหัวปลาค่ะโอ้โหไม่ซื้อได้ไงเนี่ยหัวโตๆแบบนี้เลย กระทงเบ้งๆนะคะนี่
อร่อยแล้วครับตอนนี้
ร้อนๆเลยนะคะ
จ้า
นี่ แน่นอนนะคะเราก็ต้องมาหยิบชิมอันนี้คือลิ้นฟ้านะคะ ขมมากเลยค่ะกินกับอะไรอร่อยอะคะ มีพวกน้ำพริกนะคะโอเคค่ะลิ้นฟ้านะคะถ้าใครชอบความขมแบบเรานะคะไปหากินกันได้ โห ลายแยะเลยนะคะเดินสนุกมากเลยนะคะตอนนี้หนักมากเลยเส้นสตริปหลักก็ใกล้จะจบแล้วเราก็เลยเดินมาเบี่ยงซ้ายมาเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นไม่ใช่เมนหลักก็จะไม่ได้แบบวุ่นวายมากนะคะที่นี่เด่นเรื่องอาหารพร้อมกินมากเลยนะหมอมา
ใช
อาหารเยอะมากแล้วก็ซื้อกลับไปเดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้านด้วยกันนะคะไปตรงนี้ก็เริ่มหมดแล้วเนอะมาเนาะก็เริ่มเบาๆแล้วนะคะโซนนี้นี่ทำอาหารใส่ใจถอนขนไก่ค่ะ
่
งานละเอียดนะคะก็มีปลา หัวปลาโอ้ยอิ่มกันทั้งบ้านอิ่มทั้งสองบ้านเลยอวดนี่หน่อยเลยค่ะความใหญ่โอ้โหใหญ่มากอ่ะ <laughs> คุณยายขายอะไรคะ40 บาทหนูซื้ออะไรได้บ้างคะ
นี่เนี่ย26
อ๋อโอเคค่ะงั้นหนูเอาข้าวเหนียวมะม่วงได้ไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงต้อง30
ได้แล้วมีอะไร10 บาทไหมคะ
ไม่มีไม่เป็นไรค่ะให้คุณหนู
ไม่เป็นไรหนูเอาอันนี้ไปก็ได้40 บาทขอบคุณค่ะ
เอาทอนให้คุณหนูค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ
ทำไมสวยนะ
ขอบคุณค่ะเปรี้ยวใช่ไหมจ๊ะ
จ้าเที่ยว
อันนี้ร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนอยู่นะ
โอเคชอบมากเลยนะคะไส้กรอกอีสานเปรี้ยวเนาะ
จ้า
ขอขิงหน่อยนะคะพริกมาเลยชอบมากนะซื้อแล้วก็กินเลยนะคะกินแนมกับขิงกับพริก
20ค่ะ
อร่อยอร่อยนะคะเนี่ยอร่อยเลยค่ะกินกับขิงแย่ๆหน่อยเนาะ อร่อยซื้ออะไรจ๊ะคุณซื้ออะไรจ๊ะ
สองคน ซื้อผักกระเฉดค่ะ
อันนี้ยอดๆแล้วเหรอคะเนี่ยไม่ต้องไปตัดเอง
ใช่ ใช่ กินแบบเรากินก้านไง
นะครึ่งโลก็ครึ่งโลไป นี่มีปูด้วยนะคะขายยังไงอะคะ
อันนี้680
อันนี้คือ1 โล
1 โลก่อนนึ่งก่อนแกะ
มาจากไหนคะเนี่ย
ปูนครศรีธรรมราช
โอเคค่ะขอ1 อันนะคะ
เอาชุดนี้นะคะ
ชุดนี้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะ
ตัวนี้มันเนื้อแหว่งเฉยๆแต่ว่าเนื้อแข็งมาก
ขอบคุณค่ะนี่ที่ร้านนี้เขาใจดีมากเลยนะคะนี่เป็นร้านรุ่งเรืองปูม้านึ่งนะคะ เนื้อแน่นมากเลยอ่ะอร่อยตายแล้วลืมแบ่งมากินที่บ้านแล้วกันนะ อร่อยค่ะเนื้อแน่นมากๆเลยค่ะคุณน้าเขาใจดีมากเลยเห็นมาโดนลูกแย่ง
อืม
ดีไหม
อร่อยค่ะหวานนะขนาดไม่ได้จิ้มนะ
เนาะ เนาะหวานอร่อยเลย
อืม
ปูที่คัดออกนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะที่นี่ใจดีมากเลยทุกคนขอบคุณค่ะมีคนโลคอลแนะนำนะคะสายหวานคนนี้ตาโตเลยนะคะเป็นขนมต้มนะคะขอที่หนึ่งนะคะ สไตล์แบบเรากินหน้าร้านเลย
อื้อฮือ มะพร้าวหอม
หอมมากเลยค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยค่ะ
น้ำตาลหอมมะพร้าวหอมค่ะ อร่อยค่ะไปเดินทางกลับกันเถอะเราตอนนี้คืออยากไปนวดนะเพราะว่าหนักมาก
หนักค่ะไหล่หนักค่ะ
ประมาณแบบไม่บรรยะบรรยังเลยอะไม่เกรงใจลูกเลย
ไม่ค่ะวันนี้มีคนถือของมามีคนมาถือของให้ไงคะ
คราวหน้า ต้องถือไปในนี่มาเลยอะเอาไปรถเข็นอะ
อือฮะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยหนักเดี๋ยวเดินกลับไปที่รถนะคะแล้วประเด็นคือข้างหน้าตลาดเนี่ยมันมีของน่ากินแล้วว่ามาต้องแวะซื้ออีกแน่เลยอะ ตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วกำลังกลับนะคะก็คือว่าก่อนจะกลับเดี๋ยวก่อน ก่อนจะกลับบอกว่าแม็กไปเก็บของที่รถตัวเองก็แวะไปซื้อนมครกมาอีกโอ้โหไส้ทะลักไส้ทะลักไส้ทะลัก
ร้อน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  ร้อนร้อนร้อนมากเพิ่งออกจากเตา
โอ้อร่อยมากอ่ะ
เออเพิ่งออกจากเตา
อันนี้เป็นไส้เผือกนะคะเขามีไส้ต้นหอมไหม
ไม่มีค่ะมีเผือกมีมะพร้าวมีฟักทองค่ะแล้วก็มีข้าวโพด
อันนี้เป็นร้านขนมครกที่อยู่ข้างหน้าตลาดตรอกหม้อเลยเนาะมา
ใช่ที่เจ้าถิ่นเขาบอกว่าต้องกินนะคะ
น้องกินเนาะเราชอบเดินตลาดมากเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันสะท้อนวิถีชีวิตของคนอยู่แถวนี้
ใช่
เราจะเห็นเลยว่าในตลาดตรอกหม้อเนี่ยมันมีผู้ใหญ่เยอะคนแก่แล้วก็ขายของแบบทำเองเนาะเล็กๆอย่างเงี้ยเหมือนมาจากบ้านแล้วมาทำอ่ะพอมันสะท้อนวิถีชีวิตอะมะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าฮะ
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยแล้วคนที่นี่พูดจาดีพูดจาน่ารักใจดีมากๆเลยเนาะให้พวกเราชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก ใช่น่ารักตลาดนี้
โห แบบเหมือนเป็นวิธีที่สตาร์ทวันอาทิตย์ได้ดีมากเลยเนาะ energy ดีมากๆเลยค่ะโหชอบมากเลยอ่ะแล้วก็ถึงของสดผักอะไรจะไม่เยอะแต่เราว่าตลาดเนี้ยเด่นเรื่องของกินทำเองแล้วก็เรื่องแบบพวกปลาของเขาดูดีมากเลยค่ะม้าเดี๋ยวคราวนี้เรากลับไปกินข้าวกันที่บ้านแล้วเดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติแต่ละอย่างคืออะไรแล้วเราให้ใครเป็นผู้ชนะดีไหมคะ
ใช่ หืม อือฮึดูค่ะ
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปตลาดไหนเดี๋ยวมารอชมกันนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าในกรุงเทพเนี่ยมีตลาดเยอะแค่ไหนจะไป
จ้ะ
explore มันให้ครบทุกอันเลยดีไหมโอเค
อือฮึ รู้แต่ว่าอันนี้อร่อยค่ะ
อะไรนมครกเหรอคะโอ้ยดูไส้แน่นอึชเลยอ่ะ
เขาวหน้ามาแถวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวคราวหน้าต้องมาตะลุยรอบๆตลาดดีไหมคะ
ได้จ้ะดีจ้ะ
โอเคเดี๋ยวกลับบ้านเราไปกินเราไปรีวิวกัน
ได้จ้า
จ้าบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย มาอย่างแรกเลยนะคะปอเปี๊ยะสดคือเราเป็นแฟนคลับปอเปี๊ยะสดมากนี่โอ้เดี๋ยวขอลองชิมก่อน แล้ววิธีที่ถูกต้องคือกินพร้อมมัสตาร์ดกับน้ำส้ม เฮ้ยอันนี้ดีไม่หวานเกินไป อร่อย น้องกินดู อันนี้เลยนะคะเมนูความทรงจำของมาม่านะคะใช้เถากล้วยเดี๋ยวลองชิมซิ ดีปะ
อืม
ดีเหรอ
นะ
ใช้ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะเขาไม่ใช้เขาจริงๆเลยค่ะ
ลองใช้เถากล้วยจริงๆนะคะโอเคค่ะโอเค
ใช่ไหมคะ
แม่สาลองชิมสิคะปอเปี๊ยะสดรสชาติเป็นเยี่ยงไร อันนี้เป็นนักรีวิว number one ของบ้านนี้เป็นยังไงคะดีไหมคะไม่หวานเกินไปเนาะ
ใช่
รสชาติเหมือนเด็กๆเรากินอะแม่
อันนี้คือเหมาะที่เป็นคนจีนแล้วเขาจะกินพริกเพิ่มเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวแล้วมันจะได้ความรสชาติมันจะแรงขึ้นตรงนี้แหละแล้วถ้าเป็นมัสตาร์ดก็จะ
มีมัสตาร์ด นี่ไงมัสตาร์ดอยู่นะ
เผ็ดอืม
ใช่นี่ไงต้องกินแบบนี้อ่ะไหนชิมใหม่เป็นไงคะ พอใช้ได้
นี่แหละดีเลย
เยี่ยมยอดเทอะไรอยู่คะ
ทับทิมกรอบค่ะมะพร้าวกะทิแห้ว แล้วก็มีอะไรเนี่ยนะลอดช่อง
ว้าวโอ้ไอ้นี่สีใบเตยแท้ๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่กะทิแท้ด้วย
แม่สาลองชิม กะทิไม่แท้เป็นยังไงอะคะ
มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะมันถ้ากะทิสดมันก็จะมีความหอมของเฉพาะมันเองขึ้นมา
อ๋อนี่กะทิสด
อันนี้คือมะพร้าวกะทินะคะสุดยอดของมะพร้าว
โอ้เนี่ยของโปรดมาม่ากับแม่สาเลยจ้ะแล้วเมื่อก่อนกินที่เซนต์หลุย
ใช่ อร่อยมาก
อันนี้คือมะพร้าวกะทินะคะ มันหอมหวานอร่อยมากเลยอ่ะน้ำเพิ่มรสช่องแบบว่า อร่อยเนาะอ้วนตายเลยยังไงคะสาวๆดีไหมคะอร่อยไหมคะ
ๆอร่อย อร่อยค่ะ
อะไรชนะเลิศไหนพูดสิ
ปูปู
ให้ปูชนะเลิศมาม่าล่ะ
ปูค่ะ
วันนี้ผู้ชนะจากตลาดตรอกหม้อนะคะของบ้านเรานะคะก็คือปูค่ะดิ้ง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 
อร่อยมาก
แต่สำหรับแม็กนะแม็กคิดว่าอันนี้ชนะเลิศมันเป็นเมนูในความทรงจำนะคะก็คือเกี๊ยมอีลูกชิ้นปลาและหมูสับ แล้วร้านนี้เป็นแบบคุณลุงกับคุณป้าสามีภรรยาขายน่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้ก็มีการกินประมาณนี้นะคะสัปดาห์หน้าคราวหน้าเราจะพาไปตลาดไหนจะพาไปกินอะไรก็ติดตามชมกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะทีนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย